สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อ ทำไมคุณถึงแตกต่างจากคนอื่นรู้ไหมเนาะนะครับ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องว่า ในมุมมองของครูบาอาจารย์ในมุมมองของไพ่ทำไมคุณจึงแตกต่างจากคนอื่นนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ขออนุญาต ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ขอดูความเป็นคุณก่อนนะครับ ความเป็นคุณจะพลังงานของคุณหรือตัวตนของคุณได้หมดสามใบนะครับ ขอดูสามใบครับ ล่อลวง งานฝีมือ คืบหน้า มันเหมือนกับความเป็นคุณน่ะ มันผ่าน มันผ่าน ผ่านการล่อลวงมา ผ่าน ผ่านการพบเจอคนที่ พยายามจะฉุดจะดึงนะครับ จะรั้งไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางพลังงานก็ดีอะนะครับ คุณเนี่ยคุณเจอบทบาทเนี่ยมาเยอะนะครับ ทั้งในรูปแบบคนก็ได้นะครับ อืม เข้ามาเหมือนหวังดี แต่ก็ไม่หวังดีนะครับ ลึกๆของเขา นะ เหมือนมาล่อลวง คนแสร้งทำเป็นดี นะครับ อืม ต่อหน้าเหมือนมอบ มอบดอกไม้ให้ แต่ลึกๆเขาคือ มาหวังนะครับ หวังสิ่งที่เรามี นะครับ กดพลังงานของเราได้หมด นะครับ แต่คุณผ่านได้อะ คุณยังคงตั้งอกตั้งใจนะครับ ในเส้นทางของคุณในความเป็นคุณ คุณไม่ลืมตัวตนของคุณอะนะครับ มันผ่านไปด้วยดี มัน มันคืบหน้า ในความเป็นคุณ ในสิ่งที่คุณทำ อืม คุณไม่แตกสลายไประหว่างทาง คุณไม่แตกสลายไประหว่างการล่อลวง นะครับ อืม บางคนแตกสลาย บางคนบอกว่าฉันแตกสลาย แต่คุณก็หลอมรวมขึ้นมาใหม่ได้ ผ่านบทบาท ผ่านการแตกสลาย มันยังคงเป็นคุณน่ะ มันเป็นผู้ ผู้ไม่ได้ผ่านการราบเรียบ แต่เป็นผู้ที่ผ่านการล่อลวง ผ่านอุปสรรคต่างๆ นะครับ อืม เป็นผู้ที่เจออะไรมาเยอะ บางอย่างบอก บอกคนอื่นไม่ได้นะครับ ต้องเก็บไว้คนเดียว ระบายมันออกมา เขียนมันออกมานะครับ มันพูดยาก มันให้คนอื่นเข้าใจยากนะครับ ในสิ่งที่คุณเป็นนะครับ แต่มองว่ามันก้าวหน้านะครับ โอเค ทำไมคุณถึงแตกต่างจากคนอื่น เดี๋ยวมาดูเลยแล้วกัน ขอห้าใบนะ ทำไมคุณถึงแตกต่างจากคนอื่น มันเหมือนกับ จากไพ่เนาะ คุณ คุณเจออะไรมาเยอะนั่นแหละนะครับ แต่ความที่เป็นคุณน่ะ คุณยังคงเป็นอิสระ คุณ ความแตกต่างของคุณน่ะ คุณเป็นตัวของตัวเองอะนะครับ บางคนเป็นผู้ใหญ่เนาะ แต่มันยังมีเหมือนความเป็นเด็กอยู่ภายใน มันยังมีความรู้สึกว่ายัง ยังแสดงออกได้โดยไม่แคร์ใครนะครับ ไม่ว่าใครจะมองยังไงอ่ะ เออ ฉันจะล้มลุกคลุกคลาน ฉันจะเล่นแบบเด็ก ฉันจะแสดงความเป็นตัวเองอ่ะ เหมือนเดี๋ยวนี้คุณแคร์สายตาของคนอื่นน้อยลง คุณปิดตาข้างนึงนะครับ ใครจะมองยังไงฉัน ฉันไม่สนนะครับ อืม ในเมื่อฉันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ อืม เหมือนคุณแบบเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ตอนนี้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย คุณอาจจะแคร์คนอื่นนะครับ มากเกินไปนะ เอาความคิด เอาความพึงพอใจของคนอื่นเป็นที่ตั้ง มันเลยทำให้คุณทุกข์ ผมไม่รู้ว่าไปผ่านบทบาทไหนมา มันอาจจะเป็นบทบาทของการรักตัวเองก็ได้นะครับ แต่ตอนเนี้ยคุณแบบ ดีมากๆเลยนะครับ เพราะคุณกลับมา อยู่ในพื้นที่ที่มีความสุขโดยไม่เอา สิ่งที่ เรา อยากให้คนอื่นอะมองเราแบบไหนอะนะครับ เป็นตัวตั้ง อืม คุณแบบแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เออ โชว์ความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่นะครับ เออ ไม่ปิดกั้นแล้วตอนนี้นะครับ ฉัน ฉันเป็นตัวเองได้ นะครับ และอีกนัยหนึ่งเนี่ย มัน มันสามารถที่จะปกป้องตัวเองอะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนเข้ามานะครับ ไม่ว่าใครจะพูดยังไง ในความเป็นคุณ คุณก็แบบ ฉันปกป้องตัวเองเป็น มันไม่ได้แบบว่าเราไปต่อต้าน เราไป เราไป action กับเขา แต่ คุณเลือกที่จะ ฟัง เลือกที่จะดูนะครับ อันไหนที่มันมีผลกับคุณ นะครับ อันไหนไม่มีผล เขาเป็นใครก็ไม่รู้ คุณก็ปิดตาข้างหนึ่งไปเลย นะครับ อืม เลือกปกป้องตัวเอง ปกป้องคนที่รัก ปกป้องความเป็นตัวเองนะครับ อันเนี้ย เหมือนตอนเนี้ยคุณอยากถามว่า มันไม่ใช่แค่คุณแตกต่างจากคนอื่นอะ แต่คุณแตกต่างจากตัวเองในอดีตด้วย นะครับ เออ คุณมีพลังงานแบบนี้ไหมเนาะ นะครับ มันเหมือนกับ มันได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะ เออ โดยไม่ได้แคร์สายตาใคร นะครับ อืม ฉันเลือกพื้นที่หัวใจของฉันก่อน ฉันเลือกความรู้สึกของฉัน นะครับ โอเค อ่า ขอดูห้าใบจุติหน่อย ทำไมคุณจึงแตกต่างจากคนอื่น ทำไมคุณถึงแตกต่างจากคนอื่น ขอห้าใบ ผมมองว่าการที่คุณแตกต่างจากคนอื่นน่ะ เพราะคุณมีเป้าหมายชัดเจนนะครับ อืม คุณมีเป้าหมายชัดเจนทั้งทางโลกและทางพลังงานของคุณน่ะนะครับ อาจจะบทบาทใดบทบาทหนึ่งก็ได้นะครับ คุณเหมือนจัดการกับชีวิต จัดการกับสิ่งที่ทำอ่ะ อืม ให้ความสำคัญกับมันนะครับ ทางโลกคุณก็ให้ความสำคัญอย่างเต็มที่นะครับ ทางพลังงานอ่ะ คุณก็ทำพลังงานด้วยนะครับ อย่างเต็มที่ อืม ไม่ได้ทิ้งทางใดทางหนึ่งเลยนะครับ แต่บางคนอาจจะมีความรู้สึกของความสับสนขึ้นมานะครับ มันยังเหมือนไขคำตอบอะไรบางอย่างไม่ได้หรือเปล่านะ นะครับ เดี๋ยวผมขยายแล้วกันอ่า อันนี้แล้วกันเนาะ ขยายสักสามใบแล้วกันนะครับ ขอขยายไพ่ความสับสนสามใบคืออะไรขอขยายสามใบผมมองว่า อืม มันเหมือนเป็น เป็นช่วงของการเขาเรียกว่าผู้คุ้มครองของคุณน่ะ Angel ของคุณน่ะนะครับ น่าจะ อ่า ให้คุณนะทำพลังงานน่ะ ทำสมาธิมากขึ้นนะครับ มัน มันเกี่ยวกับเรื่องทั้งพลังงานได้ทำเนี่ย ทางโลกนะครับ ทรัพย์ต่างๆ หรืออะไรต่างๆอ่ะ มันเปิด มันเปิด มันส่งผลกับทางโลกด้วยนะครับ พลังงานมันโฟลว์อ่ะ มันเป็นช่วงของการที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำให้สองฝั่งมัน balance นะ นะครับ อืม มันเหมือนกับเป็นช่วงของการจัดการนะครับ บางคนอาจจะยังอยู่ในช่วงนี้ก็ได้ที่ ที่มันยังไม่ ไม่ลงตัวนะครับ อืม แต่มองว่าคุณเอาอยู่อยู่แล้วนะครับ มันเป็นแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งรอยต่อใดรอยต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่คุณทำพลังงานแล้วก็เดินมาดีนะครับ อืม เหมือนทางโลกของคุณอะเปลี่ยนแปลงจาก พลังงานของคุณด้วยนะครับ ความแตกต่างของของคุณกับคนอื่นอะ เพราะบางคนน่ะเขาเขามุ่งแค่ทางโลกใช่ไหม แต่ว่าสำหรับคุณน่ะมันมีด้านพลังงานด้านการฝึกจิตอะนะครับ มาส่งเสริมตรงนี้ด้วย เหมือนครูครูบาอาจารย์ให้คุณทำตรงนี้อะเพื่อให้ทางโลกของคุณมั่นคง มันโฟลว์อะไรที่มันควรเข้ามามันก็จะเข้ามาง่าย นะครับอืมอะไรที่ไม่จำเป็นมันจะถูกคัดออก นะครับ เหมือนคุณทำงานกับครูครูบาอาจารย์อะ โอเค ถ้าผมมีไพ่สำรับใหม่ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ขอดู Celtic Cross สิบใบ มีอะไรอยากจะบอกคุณ ผมอาจจะเสียงเบานะ เพราะว่าคน <laughs> คนในบ้านเขาน่าจะนอนอยู่ผมทำเร็วคลิปวันนี้ ขอดูสิบใบ Celtic Cross Four of Pentacles สี่เหรียญนะครับ มันเป็นช่วงของการ รับมอบ เป็นช่วงของการเอื้อมหยิบ นะครับ สำรับเนี่ย แต่ต้องพูดว่าแต่ละสำรับอะไพ่หน้าไพ่เขาจะแตกต่างกันเนาะ นะครับสำรับเนี่ยผมมองว่าเป็นช่วงของการ เอื้อมหยิบ นะครับ ได้รับอะไรแนวนี้นะครับ ของของทั้งโลกอะ โอ้ ดีมากๆ The Moon นะครับ สิ่งที่ ผมมองว่าที่ครูครูบาอาจารย์เขาเร่งให้คุณทำเรื่องพลังงานน่ะ เพราะให้คุณเนี่ย อะไรที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย ความเป็น The Moon น่ะ ความเป็นยามค่ำคืน ความเป็นความ ความ เอ่อ ไม่เห็น บางอย่างที่มันถูกบดบัง นะครับ บางอย่างที่มันคลุมเครือ มันจบลงแล้วนะครับ มี Death ไพ่หลักเลยนะครับ ไพ่ใหญ่ Death Temperance The Fool นี่ไพ่ใหญ่หมดเลยนะเนี่ย นะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่มีบางอย่างนะครับ ตัวตนเก่าหรือสิ่งที่คุณ ที่คุณทำอ่ะ มัน มันจบลง มันก้าวเข้าสู่ความเป็น The Fool เป็นอิสระ นะครับ แต่ผมมองว่าเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะ ทางโลก ทางทรัพย์ The Devil ใน ในการที่คุณเนี่ย กลับมานะครับ ทำพลังงานกลับมาฝึกจิตหรือใดๆก็ตามอะนะครับ ผมมองว่า เหมือนพลังงานของคุณอะ ในอนาคตนะครับ มันต้องผ่านบทของเดวิลบางอย่างนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของกายภาพนะครับ ที่พอเราคุณเป็นตัวตนใหม่ สิ่งเนี้ยมันจะเข้ามาไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับ แต่มองว่าครูครูบาอาจารย์ของคุณให้คุณทำพลังงานนะครับ มันเป็นบทที่ค่อยๆก้าวเข้าไปทีละขั้น ดังนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ปุบปับและโยนให้คุณนะครับ คุณเลยไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ อืม เหมือนทุกบทบาทของ ของเดวิลเนี่ย มีครูครูบาอาจารย์เนี่ยประกบอยู่ด้วย หรือครูครูครูบาอาจารย์เป็นคนส่งบททดสอบมาก็ได้เช่นกัน โอ้ไพ่ใหญ่หมดเลยนะครับ หนึ่ง สองไม้ The Chariot อืม อ่า มองว่าเหมือนคุณกำลังได้เริ่มบทบาทใหม่หนึ่งไม้นะครับ ได้เริ่มบทบาทใหม่ ได้เริ่มสิ่งที่ ที่จะต้องไปเป็นตัวตนใหม่นะครับ อืม บางคนอาจจะได้ไปเป็นครูครูบาอาจารย์ มันไม่ใช่หมายถึงว่าต้องเป็นตัวตนที่แบบ โอ้ฉันไปเป็นครูไม่ใช่ แต่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยหมายถึง พอเราไปเจอคนไหนที่ยังติดอยู่สภาวะไหน เราสามารถที่จะ ที่จะบอกเขาได้นะครับ ที่จะไขปัญหาของเขาอะให้เขาได้หลุดจากตรงนั้นได้ เพราะเราผ่านมาแล้ว แบบที่บอกคุณผ่านการล่อลวงผ่าน ผ่านบททดสอบมานักต่อนักอะคุณเจอเหตุการณ์มาเยอะนะครับ ทำให้คุณก้าวหน้า ทั้งทางโลกทางพลังงานเลยนะครับ บางคนถึงหลุดจากบทบาทเก่าเพื่อไปเป็นครูบาอาจารย์ไปเป็นครูไปเป็นผู้นำได้หมดเลยนะครับ เออ มันเหมือนกับต่อไปอ่ะคุณจะส่องแสงด้วยตัวคุณเองอ่ะ เหมือนแสงของคุณจะนำทางคุณนะครับ เออ คุณจะได้เหมือนการเดินทางของคุณอ่ะ มันจะเดินทางแบบรวดเร็วขึ้นนะครับ พุ่งทะยานนะครับ แต่เป็นการเดินทางที่งดงามนะครับ The Chariot ใบเนี่ย เป็นการเดินทางที่งดงามนะครับ อืม เป็นเส้นทางที่มันสวยงามอะนะครับ เออ โอเค อันนี้ก็คือความแตกต่างเนาะ ของคุณน่ะทำไมถึงแตกต่างจากคนอื่นนะครับ เพราะคุณผ่านมาเยอะ คุณต้องพูดว่าคุณเจ็บมาเยอะก็ได้ คุณเจอมาเยอะ ประสบการณ์บางอย่างมันสอนกันไม่ได้ มัน มันบอกเล่าได้นะครับ แต่บางคนน่ะ ถ้าไม่สัมผัสเองอ่ะ มันไม่รู้ซึ้ง มันไม่เข้าใจนะครับ แต่คุณน่ะ เจอมาเยอะ มันทำให้พลังงานของคุณยก มันทำให้คุณเข้าสู่ทางเส้นทางของพลังงานได้ แล้วพอคุณเข้าสู่เส้นทางของพลังงานอ่ะ บทบาทของทางโลกมันเลยเปลี่ยนนะครับ อืม ทำให้คุณอ่ะ บางคนกำลังก้าวเข้าสู่ตัวตนใหม่ บางคนก้าวเข้าสู่พลังงานใหม่ไปแล้วนะครับ อ่า นั่นแหละนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าใครแบบว่า เอ่อ อ้อนวอนอย่างเดียว ร้องขออย่างเดียวนะครับ เหมือนโทษทุกอย่างอย่างเดียว ไม่ ไม่จำเป็นนะครับ อืม เพราะตัวเรานั่นแหละนะครับ ที่เราไปเจอที่เราไปเผชิญน่ะ สำหรับวันนั้นที่ผ่านมาทำให้คุณเป็นคุณวันนี้ แล้วคุณในวันนี้เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องร้องขอใครก็ได้ ถ้าคุณไม่เชื่อในอะไรนะ คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองผ่านมา คุณเก่งมากๆแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็จะพาคุณไปนะครับ สู่ขณะขณะขณะต่อไป มันจะงดงามด้วยการเดินทางของคุณนะครับ อืม เชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะครับ เพราะบางคนแบบที่บอก บางคนอยู่ในช่วงของการแตกสลายก็มี เพราะเขา เพราะเขาเจอมาเยอะ เจ็บมาเยอะ การล่อลวงต่างๆ เลยไม่เชื่ออะไรเลย ไม่ผิด คุณไม่ผิดเลย แต่ขอให้คุณกลับมาเชื่อตัวเอง รักตัวเองนะครับ เพราะคุณนั่นแหละ การก้าวเดินของคุณ การเลือกของคุณ การหยั่งเท้าแต่ละข้างของคุณนะ เออ มันทำให้อนาคตของคุณอ่ะ มันเปิดออก เชื่อในตัวเองให้มากๆนะครับ นั่นคือสิ่งที่จะบอกนะครับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอพลังงานดีๆ แล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ